เข้าสู่หมวดที่สี่นะครับการควบคุมกำกับและดูแลนะครับซึ่งหมวดที่สี่นี้ครับก็จะมีสาระสำคัญนะครับในเกี่ยวกับเรื่องมาตราที่สามสิบสี่นะครับให้สถานประกอบกิจการนะครับกรณีที่เกิดอุบัติภัยร้ายแรงนะครับหรือลูกจ้างประสบอันตรายนะครับจากการทำงานนายจ้างต้องดำเนินการนะครับหลักๆในสามเรื่องต่อไปนี้นะครับเรื่องเรื่องที่หนึ่งนะครับกรณีที่ลูกจ้างเสียชีวิตนะครับ กฎหมายกำหนดว่าให้นายจ้างนะครับต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยทันทีนะครับที่ทราบนะครับโดยจะวิธีการนะครับจะเป็นการโทรศัพท์ก็ได้หรือโทรสารก็ได้นะครับหรือจะติดต่อทางไลน์นะครับทางอะไรก็ได้นะครับทันทีเลยนะครับนะครับเพื่อเพื่อแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยทราบนะครับว่านะครับว่ามีลูกจ้างนะครับเสียชีวิตแล้วนะครับในในสถานประกอบกิจการนะครับสถานการแล้วก็ต่อไปก็พอแจ้งเสร็จแล้วนะครับภายในเจ็ดวันนะครับให้นายจ้างนะครับต้องจัดทำเป็นหนังสือนะครับหนังสือนะครับโดยระบุนะครับว่าสาเหตุที่ลูกจ้างเสียชีวิตนะครับเอ่อเสียชีวิตเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากเรื่องเอ่อความปลอดภัยไหมนะครับแล้วก็คุณมีการวิเคราะห์นะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ให้ลูกจ้างเสียชีวิตอย่างไรมีการป้องกันอย่างไรนะครับกรณีแรกคือกรณีที่ลูกจ้างเสียชีวิตนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับกรณีที่สถานประกอบกิจการนะครับได้รับความเสียหายหรือหยุดการผลิตหรือมีบุคลากรประสบอันตรายนะครับจากอุบัติภัยร้ายแรงนะครับอุบัติร้ายแรงครับหมายถึงอะไรครับกรณีที่หนึ่งมีสารเคมีรั่วไหลนะครับ มีสารเคมีรั่วไหลนะครับเกิด อัคคีภัยนะครับภายในสถานประกอบการนะครับเหตุเพลิงไหม้สถานประกอบการนะครับจนลุกลามใหญ่โตนะครับจนเป็นเหตุให้ ลูกจ้างหรือบุคลากรนะครับได้รับการบาดเจ็บนะครับหรือเสียชีวิตนะฮะ นายจ้างก็ต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับทันทีที่ทราบเหมือนกันนะครับทันทีทราบเหมือนกันแล้วก็ต่อไปก็ภายในเจ็ดวันนะครับก็ให้ทำเป็นหนังสือนะครับระบุเลยครับถึงสาเหตุนะครับว่าเหตุผลอะไรครับที่ทำให้สถานประกอบการนะครับเกิดความเสียหายต่อต่อ อุบัติภัยร้ายแรงนั้นๆนะครับแล้วก็วิธีการป้องกันนะครับป้องกันแก้ไขไม่ให้ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับกรณีที่ลูกจ้างมีการประสบอันตรายนะฮะหรือเจ็บป่วยนะครับตามกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทนนะครับของ สำนักงานประกันสังคมนะครับก็ให้เมื่อนายจ้างครับแจ้งต่อสำนักงานสำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับก็ให้สำเนาให้สำเนาหนังสือนะฮะส่งให้กับพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับภายในเจ็ดวันนะครับแค่ส่งสำเนานะครับเป็นหนังสือนะครับให้ต่อพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับกรณีที่ลูกจ้างประสบอันตรายนะครับการแจ้งนะครับเป็นหนังสือก็ณตอนนี้นะครับก็สามารถดำเนินการได้สองวิธีหลักๆนะครับวิธีแรกนะครับก็แจ้งเป็นเอกสารนะครับเป็นเอกสารเป็นแบบรายงานนะครับเรียกว่าการแจ้งตามแบบสปลห้านะครับสปลห้านะครับซึ่งการแจ้งนี้นะครับก็จะมีนะครับจะมี ข้อจะมีเนื้อหานะครับหนึ่งชื่อสถานประกอบกิจการนะครับนะครับชื่อที่ตั้งนะครับที่ตั้งนะครับจำนวนลูกจ้างนะครับแล้วก็สองนะครับความเสียหายนะครับความเสียหายของการเกิดอุบัติภัยร้ายแรงนะครับนะครับว่ามีลูกจ้างเสียชีวิตกี่คนบาดเจ็บเจ็บป่วยเท่าไหร่นะครับทรัพย์สินเสียหายอย่างไรบ้างมีหยุดการผลิตไหมแล้วก็สถานที่เกิดเหตุสาเหตุที่เกิดนะครับแล้วก็การดำเนินการนะครับในการแก้ไขป้องกันนะครับนะครับนี่กรณีที่แจ้งเป็นเอกสารนะครับแต่ณตอนนี้นะครับ ก็ทางกรมนะครับทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับนายจ้างนะครับในการแจ้งนะครับเพราะฉะนั้นนายจ้างก็สามารถแจ้งผ่านเว็บไซต์ของทางกรมได้นะครับเข้าไปที่ เอช ที ที พี นะครับนะ colon slash slash นะครับ e-service นะครับ labor go th นะครับก็สามารถเข้าไปสมัครใช้งานได้นะครับก็ก็แจ้งผ่านระบบ e-service นะครับเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนายจ้างนะครับ